เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าสะเทือนแล้วสะเทือนอีกที่ล่าสุดนักกีฬาไทยของเรานั้นสร้างความโด่งดังในประเทศจีนอีกแล้วกับการแข่งขันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับซึ่งเทพบิวภูริพลเนี่ยก็สามารถคว้าเหรียญทองจนโคตรดังในจีนนะครับ หนึ่งพัน ล้านคนถึงกับช็อกคอมเมนต์ออกมาสะพรึงถึงขั้นแบนห้ามแข่งเทพบิวของเราครับที่กระชากนักกีฬาจากจีนขาดดุยขาดยับและก็คว้าเอาเหรียญทองไปครองได้สำเร็จซึ่งก็มีคอมเมนต์มากมายและก็มีสื่อจีนที่ออกมาพูดถึงเยอะมากแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับกับการแข่งขันกรีฑาในการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับซึ่งก็เป็นรายการ Belt and Road Belt and Road Meeting ครั้งที่สามนะครับเป็นการแข่งขันกรีฑาระดับชาติประเภทกลางปี สองพันยี่สิบห้า โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤษภาคมที่เมืองฉงชิงประเทศจีนแต่ว่าไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันนี้ครับก็ได้รับการจับตามองก็คือประเภทหนึ่งร้อยเมตรชายซึ่งในรอบชิงชนะเลิศนั้นบิวภูริพลบุญสอนหรือว่าเทพบิวของเราเป็นลมกรดหนุ่มทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปีนะครับสามารถผ่านเข้ารอบมาเจอกับคู่แข่งทั้งเจ็ดลู่ที่เป็นนักกีฬาจากจีนทั้งหมดเลยดูดูครับจีนนี่ขนาดลงทุนลงแรงเอานักกีฬามาเจ็ดคนนะแต่ไทยเราเองก็ยังวิ่งแซงไปได้โดยผลการแข่งขันครับก็ปรากฏว่าทางฝั่งเทพบิวเองออกตัวรอบแรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็มาเร่งเครื่องแซงทางตรงในช่วง สี่สิบ เมตรสุดท้ายแซงนักวิ่งจากจีนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งครับด้วยเวลา สิบจุดหนึ่งห้า วินาทีคว้าแชมป์ไปครองแบบสวยงามซึ่งก็ถือว่าเป็นแชมป์แรกในรอบปี สองพันยี่สิบห้า และก็จะเป็นสถิติดีที่สุดของฤดูกาลนี้เลยก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะสะดุดเล็กน้อยแต่ด้วยสปีดการเล่นจังหวะสปีดที่แม่นยำทำให้เจ้าตัวเองก็พยายามเร่งแซงคู่แข่งและก็ขึ้นมานำเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับเรียกว่าคว้าแชมป์ได้อย่างยอดเยี่ยมสถิตินี้เนี่ยถือว่าเป็นสถิติดีที่สุดของบิวในประเภทหนึ่งร้อยเมตรชายโดยสถิติก่อนหน้านี้ของบิวภูริพลครับสถิติดีที่สุดนะในประเภทหนึ่งร้อยเมตรก็อยู่ที่ สิบจุดศูนย์หก วินาทีโดยก็มีเป้าหมายสำคัญในปีนี้นะครับก็คือต้องการกดให้ต่ำกว่าสิบวิให้ได้เพื่อที่จะได้เทียบกับระดับโลกที่เป็นตัวเป้งๆนะครับส่วนใหญ่ก็ต่ำกว่าสิบวิกันดังนั้นซึ่งบิวเองก็ต้องพยายามอยู่จุดนี้และเด่นได้ชัดก็คือความแตกต่างหลังจากเดินทางไปซ้อมที่สหรัฐอเมริกาครับแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยแต่บิวเองก็แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการออกสตาร์ทที่มีสถิติดีขึ้นมากๆยังรวมถึงกล้ามเนื้อและก็สภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับโดยหลังจากนี้บิวเองก็จะลงช่วยทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรเพื่อทำสถิติดีที่สุดในการลุ้นเป็นอันดับสองทีมสุดท้ายในการคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นเดือนกันยายนนี้นะครับการชนะในเกมนี้การชนะในรอบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานคุณภาพของดาวรุ่งไทยที่กำลังเดินหน้าเต็มตัวสู่เวทีระดับโลกและก็ถือเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนเตรียมตัวลุยรายการใหญ่ในปีนี้หรือว่าปีต่อไป แต่ที่สะใจที่สุดครับคือนักกีฬาจากจีนเนี่ยเข้ามาถึงเจ็ดคนนะซึ่งไม่มีใครเอาชนะบิวภูริพลได้เลยนะครับและรายการนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งรายการเวทีระดับนานาชาตินะที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียเลยครับเพราะว่ามันจะรวมทั้งเยาวชนที่อาจจะโดดเด่นไปในอนาคตข้างหน้าสื่อจีนเองก็ออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับบอกว่าในการแข่งขันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายเนี่ยที่เพิ่งจบลงไปกลายเป็นบิวภูริพลนักวิ่งชาวไทยวัยสิบเก้าปีสามารถคว้าชัยชนะด้วยเวลา สิบจุดหนึ่งห้า วินาทีแซงหน้าชินรุ่ยจากมหาวิทยาลัยจากจีนนะครับนักเรียนจากมณฑลเจียงจูที่เข้ามาเป็นอันดับสองเนี่ยด้วยเวลา สิบจุดสองศูนย์ วินาทีโอ้ห่างกันเสี้ยววินาทีแบบนี้ก็ยังถือว่านานนะแล้วอีกคนหนึ่งที่คว้าอันดับสามเนี่ยก็ห่างไปถึง สิบจุดสามศูนย์ วินาทีก็เรียกว่าจีนทึ่งกับสถิติตรงนี้มากๆนะครับโดยเขาเองก็มั่นใจผู้เล่นของเขานะแต่ว่าสุดท้ายนักวิ่งของไทยเราก็มาแซงแบบมันขาดจริงๆนะครับการที่วิ่งช้ากว่า ศูนย์จุดห้า วินาทีเนี่ยมันเป็นเสี้ยววิที่ขาดเยอะมากที่สำคัญไปกว่านั้นครับสื่อจีนก็ยังออกมายกย่องชื่นชมครับบอกว่านักวิ่งความเร็วจากไทยคนนี้มีการพัฒนาที่รวดเร็วมากซึ่งครั้งนี้เขาเองก็เดินทางมาเข้าร่วมแข่งขันรายการ Belt and Road ที่ทำเวลาในรอบคัดเลือกได้ สิบจุดสี่สาม วินาทีรอบรองชนะเลิศก็ทำเวลาไปได้ สิบจุดสองหนึ่ง วินาทีโดยถือเป็นอันดับสองของเวลาในรอบรวมทั้งหมดและจีนเองก็ยังออกมาพูดถึงสถิติที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้นะครับเป็นของนักวิ่งชาวญี่ปุ่นหนึ่งร้อยเมตรชายนะที่ทำเวลาไปได้ สิบจุดศูนย์เก้า วินาทีก็เป็นโคอิจิยานากิตะแต่ว่าต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสาม เลยในรายการนี้นะครับแต่เทพบิวของเราการทำได้ สิบจุดหนึ่งห้า เนี่ยอันดับในตอนนี้ก็อยู่อันดับที่แปดร่วมในเอเชียส่วนนักวิ่งจากจีนนักวิ่งร้อยเมตรดีที่สุดของจีนในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็เป็นของหลิวเว่ยอีซึ่งทำเวลาไปได้เนี่ย สิบจุดหนึ่งแปด วินาทีก็ยังแพ้บิวภูริพลอีกและก็ยังมีบทสรุปออกมาจากสื่อนี้ของจีนนะครับเขาบอกว่าการที่ภูริพลจากไทยคว้าแชมป์หนึ่งร้อยเมตรชายก็แสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงสองประการนะครับประการแรกก็คือสนามวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายในระดับแนวหน้าตอนนี้เป็นยุคของนักวิ่งที่เกิดหลังปี สองพัน เป็นหลักและเรื่องที่สองก็คือนักวิ่งจีนรุ่นใหม่เนี่ยแม้ว่าจะมีผลงานที่โดดเด่นบ้างแต่ก็ยังไม่สามารถแข่งขันได้เทียบเท่ากับนักวิ่งญี่ปุ่นหรือแม้แต่กับภูริพลที่เป็นนักวิ่งชาวไทยได้เนี่ยอันนี้เป็นทางฝากฝั่งจีนออกมายอมรับนะครับพวกเขาเองก็สะพรึงมากๆกับสถิตินี้ที่จีนเจ็ดคนเอาไม่ลงสุดยอดจริงๆนะครับส่วนคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนครับก็เรียกว่าออกมาพูดถึงอย่างมากช็อกกันตาตั้งน่าจะพันล้านคนจริงๆก็ไม่เยอะหรอกครับก็น่าจะเป็น แฟนที่ดูการแข่งขันกรีฑาที่เขาเองก็หมายมั่นปั้นมือว่าเจ็ดคนนี้เนี่ยต้องมีสักคนที่ได้อันดับหนึ่งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับมันสะใจดีจริงๆครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าทำไมบิวภูริพลนักวิ่งจากไทยเนี่ยถึงสามารถเข้าร่วมแข่งขันกรีฑาระดับชาติของเมืองฉงชิงได้ในครั้งนี้นี่เป็นคำถามออกมาเลยนะครับก็น่าจะไม่ให้แข่งขันนะแต่ว่าสุดท้ายก็มีคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าสาเหตุก็อาจจะมาจากลักษณะและก็กติกาของการแข่งขันในรายการนี้ที่เปิดกว้างให้ผู้เล่นจากทั่วโลกเข้าร่วมเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และก็พัฒนากรีฑาระดับนานาชาติซึ่งบิวภูริพลเองอาจจะผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนและก็คุณสมบัติที่ทางสมาคมกรีฑาจีนกำหนดไว้รวมไปถึงอาจมีผลการแข่งขันหรือคะแนนตามเกณฑ์ที่ต้องการนอกจากนี้เขาอาจจะได้รับการรับรองจากสหพันธ์กรีฑาจีนนานาชาติว่าไม่มีประวัติการละเมิดกฎกติกาหรือจะได้รับสิทธิ์ผ่านการเชิญพิเศษจากผู้จัดงานทำให้เขาเองก็ได้มีโอกาสลงแข่งขันรายการนี้ซึ่งเป็นเวทีสำคัญระดับโลกเนี่ยแหละครับเป็นเวทีสำคัญระดับโลกนะแต่ว่ามีจีนผ่านเข้าชิงมาถึงเจ็ดคนต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามผลการแข่งขันนี้กลายเป็นว่าภูริพลยังไม่สามารถขึ้นมาเทียบชั้นกับนักกีฬาชั้นนำของจีนหรือภูมิภาคได้เท่าไหร่นักทำให้ดูเหมือนว่าเขากลายเป็นแค่ตัวประกอบที่คอยสร้างสีสันให้กับการแข่งขันเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นการได้เข้าร่วมเวทีระดับนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางนักกรีฑาของเขาแม่อันนี้ก็พูดมาได้นะครับทั้งที่เจ็ดคนแล้วเวลาสถิติของบิวภูริพลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับที่หนึ่งของรายการนี้ด้วยในรอบชิงหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับเอามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเติงซินรุ่ยนักวิ่งหนุ่มจากจีนเนี่ยกล่าวอย่างมั่นใจก่อนการแข่งขันว่าแม้แต่ลมเนี่ยยังตามไม่ทันฝีเท้าของฉันแต่พอแข่งขันจบทำไมเขาเองถึงตกเป็นอันดับสองแพ้กับบิวภูริพลได้แบบน่าเหลือเชื่อเนี่ยครับ ก็ถึงขั้นอยากจับตามองในเอเชียก็พูดมาได้นะครับแม้แต่ลมยังตามไม่ทันเนี่ยขี้โม้เกินไปนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าภูริพลเด็กหนุ่มนักวิ่งจากไทยนี้เรียกได้ว่าเป็นนักวิ่งฟ้าผ่าจริงๆเพราะว่าการพัฒนาของเขาเร็วมากในช่วงเวลาสั้นๆดูเหมือนว่าในอนาคตอันใกล้นี้ในสนามวิ่งหนึ่งร้อยเมตรของเอเชียรุ่นนักกีฬาที่เกิดหลังปี สองพัน เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เข้ามามีบทบาทสำคัญและก็ครองตำแหน่งดาวรุ่งของวงการกรีฑาอย่างแน่นอนต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าเกิดภูริพลมีความมุ่งมั่นและก็พัฒนาฝีเท้าอย่างต่อเนื่องเขาก็มีศักยภาพที่จะทำลายสถิติของซูบิงเทียนนักวิ่งเจ้าของสถิติที่โด่งดังที่สุดของจีนในปัจจุบันได้เช่นกันซึ่งถ้าหากเป็นไปได้ก็จะถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของวงการกรีฑาไทยและก็เอเชียเลยทีเดียวอีกไม่นานนะครับก็น่าจะทำลายได้เพราะว่าการไปเสริมแกร่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเป็น ข้อดีหลายอย่างมากทั้งการออกสตาร์ทเทคนิคต่างๆเนี่ยบิวก็ได้มาเยอะเหมือนกันมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าแต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์ว่าภูริพลเนี่ยยังมีความสามารถที่ต้องพัฒนาอีกมากทั้งเรื่องความเสถียรในการวิ่งการควบคุมฟอร์มการแข่งขันยังต้องฝึกฝนและก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มขึ้นหวังว่าในอนาคตจะมีดาวรุ่งหน้าใหม่ในวงการกรีฑาไทยที่มีพรสวรรค์และก็ความสามารถที่โดดเด่นเหมือนกับเฉินยู่เจียนักกีฬาหญิงดาวรุ่งที่สร้างชื่อเสียงไปแล้วในระดับนานาชาติสำหรับไทยเราเองผมคิดว่าน่าจะเป็นเทพบิวนะที่โดดเด่นขึ้นมาในตอนนี้นะครับก็ชนะญี่ปุ่นได้ด้วยในโอลิมปิกเอาละมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าภูริพลนักวิ่งจากไทยทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีในสนามนี้ซึ่งถึงแม้จะยังไม่สามารถเทียบชั้นกับนักวิ่งระดับแนวหน้าของเอเชียได้อย่างเต็มที่แต่การที่ได้ลงแข่งขันรายการใหญ่เช่นนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับการพัฒนาตัวเองในอนาคตต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเป็นคอมเมนต์ที่แก้ตัวได้แบบไม่อายนะครับเขาบอกว่าสภาพอากาศและก็แรงลมในสนามแข่งขันที่ฉงชิงในครั้งนี้ค่อนข้างมีลมแรงนะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำผลงานของนักวิ่งได้ทุกคนการวิ่งในสภาพอากาศลมแรงทำให้นักกีฬาไม่สามารถรักษาฟอร์มหรือจังหวะการวิ่งได้อย่างเต็มที่ส่งผลให้เวลาที่ทำได้เนี่ยไม่สามารถสะท้อนศักยภาพที่แท้จริงของแต่ละคนดังนั้นการประเมินจากผลการแข่งขันในครั้งนี้ต้องพิจารณาในเรื่องของสภาพแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยโอ้โหแต่ละคอมเมนต์นะครับอ่ะมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับเขาก็ได้บอกว่าแฟนกรีฑาและก็ผู้ติดตามวงการกีฬาในเอเชียเนี่ยต่างหวังว่าจะได้เห็นนักกีฬาจากทวีปนี้คว้าชัยชนะและก็เป็นแชมป์ในเวทีการแข่งขันระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆการที่บิวภูริพลและก็นักวิ่งรุ่นใหม่ได้รับโอกาสลงแข่งขันในระดับนานาชาติก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์และก็ความมั่นใจเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นแชมป์โลกได้ในอนาคตนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนกรีฑาจีนที่เขาติดตามชมติดตามเชียร์การแข่งขันกรีฑาซึ่งก็น่าจะผิดหวังหลายคนเลยครับเพราะว่าผู้เล่นจากจีนเจ็ดคนเนี่ยแพ้เทพบิวเพียงแค่คนเดียวที่เป็นตัวแทนจากไทยเราโดยก่อนหน้านี้นะครับเทพบิวกับการแข่งขันโอลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสามด้วยสถิติ สิบจุดหนึ่งสาม วินาทีผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศและในรอบรองเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เก้าสถิติ สิบจุดหนึ่งสี่ วินาทีนะครับก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงแต่ว่าการผ่านเข้าสู่รอบรองด้วยอายุ สิบเก้า ปีเนี่ยทั้งโลกก็จับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับและล่าสุดในการแข่งขันกีฬาเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ ภูริพลเองก็ทำงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองคว้าเหรียญเงินด้วยเวลา สิบจุดสองสอง วินาทีการวิ่งที่จีนรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถิติอีกหนึ่งครั้งนะที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมน่าจะเป็นอันดับสองของตัวเองได้เลยนะครับ สิบจุดหนึ่งห้า วินาทีเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สุดยอดอันดับหนึ่งก็เป็น สิบจุดศูนย์หก ที่เคยทำได้หลังจากนี้ก็ต้องมารอติดตามนะครับมีรายการใหญ่ให้รอชมกันเรื่อยๆโดยเฉพาะรายการทัวร์นาเมนต์นานาชาติเนี่ยก็จะเริ่มอัปเดตมากขึ้นยังไงก็รอชมรอติดตามครับแต่ว่า การวิ่งชนะจีนเจ็ดคนผมสะใจนะที่สะใจก็คือเข้ารอบมาเจ็ดคนเนี่ยเป็นจีนหมดเลยนะครับบิวเพียงคนเดียวเอาชนะได้แล้วคอมเมนต์จีนก็ชื่นชมบางคอมเมนต์ก็ยังไม่ยอมรับผลนะครับยังเอาลมมาอ้างอยู่ที่แน่ๆเราคว้าเหรียญทองมาครองได้ดีๆกับเทพบิวภูริพลบุญสอนด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย